สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงที่ดาวพระอังคารย้ายราศีเข้าสู่ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมถึง 26 กุมภาพันธ์นะคะ การทำนายก็จะอยู่ในช่วงดังกล่าวนี้ทั้งหมดนะคะ ดาวอังคารย้ายเนี่ยจะส่งอิทธิพลใดๆต่อชาวราศีตุลบ้างนะคะ ก็ลองเข้ามาเช็คดวงชะตากันได้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดวงเนี่ยนะคะต้องบอกว่าดาวพระอังคารย้ายเนี่ยนะคะเข้าสู่ ราศีธนูเนี่ยนะคะซึ่งอยู่ใน ภพสหัชชะนะคะของชาวราศีตุลนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณนั้น จะ มีความแนบแน่นแน่นแฟ้นกับญาติพี่น้องกับมิตรสหายหรือกับคนใกล้ชิดมากขึ้น หรือจะแปลว่าเพื่อนฝูงมิตรภาพต่างๆเนี่ยให้การช่วยเหลือดีคอยสนับสนุนคุณอยู่เสมอรวมไปถึงญาติพี่น้องยังให้การช่วยเหลือด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้คือข้อดีนะคะ ข้อเสียเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าชะตาต้องระวังมีปากเสียงกับคนรอบข้างด้วยนะคะ มีโอกาสมีปากเสียงกับเพื่อนบางคนกับญาติพี่น้องบางคนด้วยเช่นกัน มีการวิวาทะ มีการโต้แย้งกันโต้เถียงกันด้วยนะคะ หรือมีปัญหากับเพื่อนบ้านก็ว่าได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดวงเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของการติดต่อนะคะ หรือการทำ หรือการพูดคุยในเรื่องของเครือข่ายสังคมต่างๆเนี่ยช่วงนี้คุณต้องระวังปาก ต้องระวังคำพูดให้มากๆ มีโอกาสที่ปากจะพาเสียงานเสียการหมดนะคะ หรือมี คำพูดบางคำเนี่ยมันพลาดพลั้งไปนะคะทำให้คนฟังรู้สึกไม่ชอบคุณนะคะ มีโอกาสมีความขัดแย้งเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว หรืออารมณ์ของคุณเนี่ยมันจะ มีโอกาสที่จะคิดลบ นะคะ หรือว่าอารมณ์มันหุนหันพลันแล่นมากขึ้น ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตนได้นะคะ ก็อิทธิพลของดาวอังคารเนี่ยที่อยู่ในเรือนสหัชชะของคุณเนี่ยก็ต้องระวังวิวาทะกับคนรอบข้าง วิวาทะกับเพื่อนกับญาติพี่น้องเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยอีกมุมนึงก็ยังได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ จากเพื่อนจากญาติพี่น้องด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนละคนกันก็ได้นะ ไม่ได้แปลว่าคนเดียวกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีตุลเป็นช่วงที่คุณจะมีหัวคิดมี ความฉลาดหลักแหลมมากขึ้น หรือมีความเพียรนะ มีความพยายามวิริยะอุตสาหะในการที่จะทำสิ่งใดการใดเนี่ย มากขึ้นนะคะเขาเรียกว่ามีความเพียรเป็นเลิศประเสริฐดีนะคะ คุณจะมีแรงกระตุ้นนะคะ หรือมี ความกระตือรือร้นอยู่ในตัวเองเสมอนะคะ มีความอดทนขยันขันแข็งในการทำงานหรือทำกิจกรรมทางการงานต่างๆ หรือในการดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยคุณจะมีแรงบวกมากขึ้น แต่ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดคำจาให้ดีนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีตุลคุณจะคิดถึงหรือมีการวางแผนบริหารจัดการชีวิตจนถึงบั้นปลายชีวิตนะคะ วางแผนหรือจัดการในเรื่องของการเงินการทองด้วยนะคะ ดวงเนี่ยนะคะต้องบอกว่า ตัวคุณนะคะ มีโอกาสที่จะมีแนวคิดหรือมีอุดมการณ์หรือมีการวางแผนในการที่จะซื้อหลักทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ไว้ที่เป็นของตนเอง นะคะ พยายามที่จะสร้างหลักปักฐานสร้างฐานะตนเองให้มั่นคงหรือสร้างฐานะด้วยลำแข้งของตัวเอง มีโอกาสที่จะซื้อหลักทรัพย์ซื้อที่ดินซื้อบ้านนะคะ เกิดขึ้นหรือซื้อยานพาหนะซื้ออาคารต่างๆที่เป็นของตัวเองเป็นชื่อของตัวเองเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะคำนึงถึงในเรื่องของชีวิตบั้นปลายนะคะ ว่ากลัว อายุมากหรือแก่มาเนี่ยจะไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง ก็มีโอกาสที่จะ ได้รับผลในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดิน รถ บ้านช่องเกิดขึ้นนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีความแน่วแน่ มีจิตใจที่มั่นคงหรือหนักแน่นในการที่จะทำสิ่งใดเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยนะคะ ดาวการเงินของคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะหาเงินมาจากการติดต่อกันหรือมีการเดินทางมากขึ้นนะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดคุยมากๆเนี่ย นะคะ หรือการประชาสัมพันธ์เนี่ยก็สามารถที่จะหาเงินได้มากมาจากช่องทางนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังคำพูดระวังปากให้ดี ระวังในเรื่องของอารมณ์ให้ดีด้วยนะคะ เรื่องเงินเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะ มีรายจ่ายไปกับเพื่อนฝูง หรือมีรายจ่ายไปกับสังคมรอบข้าง หรือ มันเรียกว่ารายจ่ายไปกับภาษีสังคมนะคะ ต้องเข้ากลุ่มเข้าสังคมมากขึ้น ก็มีโอกาสที่จะต้องออกเงินต้องใช้เงิน ตามมารยาทจะเป็นในลักษณะนี้เรื่องเงินเรื่องทองระวังการใช้จ่ายให้ดีนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า ถ้าเป็นในเรื่องของ สุขภาพร่างกายเนี่ยนะคะ ก็ต้องคำนึงถึงในด้านของภาวะโรคเครียดโรคซึมเศร้าอุบัติเหตุนะคะ หรือการเตะนู่นชนนี่นะคะ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ย ยังพูดอีกว่า คุณจะมีความเดือดร้อนจากบุตรบริวารหรือจากคนอายุน้อยกว่าเกิดขึ้นนะสำหรับชาวราศีตุลท่านที่มีลูกมีหลานลูกหลานนำความเดือดร้อนมาให้หรือนำความเครียด อึดอัดใจบางอย่างมาให้กับคุณท่านใดที่มีลูกน้องบริวารแน่นอนลูกน้องบริวารก็ กล้าเถียงกับกล้าสวนกับมีเรื่องเดือดร้อนจากลูกน้องบริวารเกิดขึ้น รวมไปถึงดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีการขัดแย้งกับคนในครอบครัวด้วยนะท่านใดที่มีสามีภรรยามีลูกเนี่ย มีโอกาสที่จะมีการวิวาทะกับคนในครอบครัวมีความขัดแย้งหรือความคิดบางอย่างมันสวนทางกันทำให้เกิดการพูดจาที่ไม่ค่อยสุภาพนะคะจะเป็นในลักษณะนี้ ต่อมาถ้าเป็นเรื่องงานนะคะดาวการงานมีโอกาสที่จะมีกิจกรรมทางการงานที่มั่นคงหรือกิจกรรมทางการงานงานใดๆที่ดำเนินอยู่ทำอยู่เนี่ยคุณจะใช้ปัญญาใช้สติใช้ความฉลาดหลักแหลมคุณในการแก้ปัญหาการทำงานจะราบรื่นราบเรียบมากขึ้นแม้มันจะมีอุปสรรคมีปัญหาใดๆเข้ามาคุณก็จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ให้มันสำเร็จผล ได้เป็นอย่างดีมีโอกาสมีความสำเร็จมีความโชคดีทางการงานด้วยเช่นกัน ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรืองานส่วนตัวเนี่ยเรื่องงานใดๆก็แล้วแต่จะเป็นช่วงที่คุณใช้ความรู้ใช้ปัญญามาแก้ไขปัญหาหรือมีโอกาสที่จะได้ศึกษาเรียนรู้ต่อยอดอะไรบางอย่างเพื่อมาปรับปรุงพัฒนาตนเองด้วยเช่นกันในกิจกรรมทางการงานของตัวเองนะคะ ดวงเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าถ้าโดดเด่นจริงชาวราศีตุลคุณจะ มีโชคเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แน่นอนก็คือต้องได้บ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงานมีการจัดการบางอย่างเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือได้ที่อยู่อาศัยใหม่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะพัฒนา ความคิดหรือมีการริเริ่มโครงการบางอย่างหรือมีการปรับปรุงแก้ไขตนเอง มากขึ้นคุณจะมีความแน่วแน่แล้วก็มีความชัดเจนในการที่จะทำสิ่งใดในการที่จะดำเนินชีวิตเนี่ยคุณจะชัดเจนหมดในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักถ้าคุณคบหากับใครคุณจะชัดเจนในคนคนนั้นหรือถ้าคุณที่เลือกที่จะไม่ชอบใครคุณก็ชัดเจนว่าคุณไม่ชอบไม่ได้รัก ไม่ยุ่งจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ความรักเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณมีคู่ครองคนรักให้การสนับสนุนช่วยเหลือดีในสิ่งที่คุณดำเนินอยู่ในสิ่งที่คุณกระทำมีโอกาสมีโปรเจกต์หรือกิจกรรมทางการงานร่วมกันกับคู่ครองคนรักไม่ทางตรงก็ทางอ้อมถ้าคนโสดก็เป็นช่วงที่คุณ จะเกิดคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนเข้ามานะคะหรือ มีโอกาสที่จะมีเพื่อนแนะนำใครสักคนหนึ่งมาทำความรู้จักกับคุณแต่ต้องบอกว่าชาวราศีตุลคบหากับใครในช่วงนี้ก็ต้องระวังการวิวาทะการขัดแย้งกันเกิดขึ้นด้วยนะคะเจอคนที่ไม่ตรงกันอะไรจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ